สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป
สำหรับเรื่องนี้จะเป็นภาคต่อจากถังซานภาค 5.5 นะครับ จะเป็นเรื่องราวของดาวฟาวหรัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถังซานส่งหลานชายสุดที่รักของเขาไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวแห่งนี้ ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามกันยาวๆเลยนะครับ
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวถ้าเป็นหินจริงๆก็คงทิ้งร่องรอยไว้แน่นอน พื้นผิวอุ่นแต่รู้สึกได้ว่าไม่มีธาตุไฟรวมอยู่มากนัก จึงไม่ร้อนเป็นพิเศษถ้าเป็นไข่มุกไร้เทียมทานจริงๆ ไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ก็ไม่สามารถปิดกั้นหายนะได้ทั้งหมด และบางทีมันอาจจะตกลงมาโดยตรงอีกครั้ง กระแทกถ้ำนี้จนกลิ้งมาทางนี้ สิ่งประดิษฐ์สมัยนั้นขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ และมันก็ถูกทิ้งไปแล้วใช่ไหม หลานเก๋อกล่าวด้วยความไม่พอใจ ฟาหัวเดินไปอีกด้านหนึ่งของลูกหิน และโล่แห่งปัญญาของเขาก็อยู่ในสถานะป้องกันอยู่เสมอ หลังจากลังเลใจเล็กน้อย เขาก็ยกมือขึ้นและสัมผัสลูกหินอย่างระมัดระวัง เมื่อฝ่ามือของเขาสัมผัสลูกหิน ร่างกายของฝ่าหัวก็แข็งทื่อทันที เขาสัมผัสได้ถึงพลังดูดมหาศาลที่มาจากลูกหิน ซึ่งเริ่มที่จะกลืนกินและดูดซับพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าเขาต้องการจะถอนมือออกเขาก็ทำไม่ได้ เพราะลูกหินขนาดใหญ่ปิดกั้นมุมมองของเขา ทำให้หลานเก๋อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของเขาในปัจจุบันได้ แต่เนื่องจากทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้เพื่อชิงสิ่งประดิษฐ์เขาจึงระมัดระวังมากเช่นกัน เจ้าจะทำอะไร ในพริบตาหลานเก๋อก็มาอยู่ข้างๆฟาหัวแล้ว ฟาหัวเพียงแค่เหลือบมองเขาและพูดอย่างเบาๆว่า ไข่มุกไร้เทียมทานนี้เป็นของข้า ในขณะนั้น ร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีขาวออกมาอย่างกระทันหันและพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ระเบิดออกมาด้วย ดังคำกล่าวที่ว่า ความใส่ใจนำไปสู่ความสับสน หลานเก๋อรังเลใจว่าจะตรวจสอบลูกแก้วหินต่อไปอย่างไร แต่ฟาหัวดูเหมือนว่าอยากจะไปที่นั่นก่อนจู่ๆเขาเกิดความกังวลและไม่สังเกตเห็นว่าเสียงของฟาหัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด เขาตะโกนว่ามันเป็นของข้าและตบลูกแก้วหินด้วยฝ่ามือของเขาพร้อมกันนั้นก็ได้ยกเท้าขึ้นและเตะไปที่เอวของฟาหัวมีเสียงดังเกิดขึ้นฝ่ามือกระแทกลงบนลูกแก้วหินและเท้าเตะไปที่เอวของฟาหัวในเวลาเดียวกันแต่ในช่วงเวลาถัดมาดวงตาของหลานเก๋อก็เบิกกว้างขึ้นนี่เจ้าหลอกข้าใช่ไหมเขาจะรู้สึกไม่ผิดปกติได้อย่างไรเมื่อฝ่ามือของเขาไปสัมผัสกับลูกหินแรงดูดอันมหาศาลได้กลืนกินพลังธาตุในร่างกายของเขาทันทีได้ดูดเขาไปที่นั่นอย่างแน่นหนา เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยแม้แต่ลูกเตะที่โดนฟาหัวก็ยังอ่อนแรงและไม่มีพลัง มุมปากของฟาหัวกระตุกขึ้นเจ้าโง่ตัวเขาเองก็โดนดูดเข้าไปดังนั้นแน่นอนว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้หลานเก๋อมีชีวิตที่ง่ายดายได้ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ลูกแก้วหินนี้ดูดผู้คนเข้าไป แทนที่จะอยู่ในตำแหน่งที่เฉยชาโดยสิ้นเชิงเพียงลำพัง มันจะดีกว่าถ้าทุกคนทำสิ่งนี้ร่วมกัน แม้ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นและไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในขณะนี้ ฟาหัวเกิดในเมืองแห่งปัญญาหรือเมืองแห่งกฎไม่เพียงแต่สามารถสั่งการคนฉลาดได้เท่านั้นแต่ยังรู้วิธีตัดสินสถานการณ์อีกด้วย ไม่ว่าหลานเก๋อจะกัดฟันมากเพียงใดเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันได้เขาอยากจะฆ่าคนที่อยู่ข้างๆเขาจริงๆเขาไม่เคยเกลียดใครมากเท่ากับตอนนี้เลยพลังงานของทั้งสองถูกกลืนกินเร็วขึ้นเรื่อยๆและเกราะปัญญาบนร่างของฟาหัวก็ค่อยๆหายไป และแสงศักดิ์สิทธิ์ก็รวมตัวกันความผันผวนของธาตุในร่างกายของหลานเก๋อก็เริ่มที่จะอ่อนลงเรื่อยๆลูกแก้วหินนั้นเปรียบเสมือนกับเหวลึกที่ไม่มีก้นคอยกลืนกินและดูดซับพลังงานทั้งหมดของพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง แม้แต่พลังชีวิตของพวกเขาก็ถูกกลืนกินอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดพลังของพวกเขาก็เริ่มที่จะเหือดแห้งไป ทั้งสองเริ่มรู้สึกมึนงงหากพวกเขายังคงทำแบบนี้ต่อไปดูเหมือนว่าพวกเขาจะโดนดูดจนแห้งเหือดในขณะนี้ลูกหินเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อยและระหว่างสั่นสะเทือนนั้นเสียงแตกเบาๆก็เริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของลูกหิน เสียงที่แตกประหลาดทำให้ฟาหัวและหลานเก๋อรู้สึกตัวขึ้นมาเล็กน้อยทันใดนั้นแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากรอยแตกในลูกหินแรงสั่นสะเทือนของลูกหินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ร่างกายของฟาหัวและหลานเก๋อสั่นไปพร้อมกันเมื่อฟาหัวและหลานเก๋อถูกลูกแก้วหินกลืนกินและความมีชีวิตชีวาของพวกเขาเริ่มที่จะลดลงพวกเขาทั้งสองก็เริ่มสิ้นหวังแม้แต่ฟาหัวก็เริ่มรู้สึกเสียใจที่เขาไม่ควรลากหลานเก๋อลงมาด้วยถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นบางทีพวกเขาอาจจะมีโอกาสรอดชีวิตได้แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะหมดสติ รอยแตกก็ปรากฏบนพื้นผิวของลูกแก้วหิน และแสงสีทองก็ทะลักล้นออกมาทันใดนั้น แสงสีทองนับไม่ถ้วนก็ส่องสว่างไปทั่วทั้งถ้ำ มีเสียงดังเกิดขึ้นร่างของฟาหัวและหลานเก๋อถูกโยนขึ้นไปในอากาศพร้อมๆกันเสียงคำรามอันดังและทั้งสองก็กระแทกเข้ากับผนังถ้ำด้านหลังอย่างแรง
กับ
ในช่วงเวลาหนึ่งพวกเขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขาจะแตกสลายไป ความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงทำให้พวกเขาครวญครางออกมาในเวลาเดียวกัน จากตรงหน้าพวกเขาเป็นสีทองอารามและแม้แต่ตัวของพวกเขาเอง ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเพราะแรงกระแทกหรือแสงสีทองที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องจากลูกหิน ด้วยแสงสีทองที่อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเขาในจิตสำนึกของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดรู้สึกได้อย่างเลือนลางว่า มีทรงกลมบางอย่างดูเหมือนจะแตกออกมา อยู่ตรงหน้าพวกเขามันไม่ใช่ลูกแก้วหิน แต่เป็นลูกแก้วคล้ายกับทองคำแสง วินาทีต่อมาพวกเขาก็หมดสติไป ในเวลานี้ภายนอกถ้ำ เสียงคำรามอันรุนแรงยังทำให้เฉิงเหรียญและเสียงจ้านตกใจอีกด้วย พวกเขามองเข้าไปในถ้ำโดยไม่รู้ตัว และเห็นแสงวาบในถ้ำ แสงสีทองในขณะนั้นทำให้พวกเขามึนงงไปชั่วขณะ เสียงจ้านส่ายหัวและพยายามทำให้ตัวเองมีสติขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นจึงหันไปมองเฉิงเหรียญที่อยู่ข้างๆเขาและพูดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกข้างใต้จะมีไข่มุกไร้เทียมทานอยู่จริงๆงั้นเหรอ เฉิงเหรียญขมวดคิ้วข้าไม่รู้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นไปก็ได้ สถานที่นี้และผนึกนั้นดูแปลกเกินไป ขณะที่เธอพูด เธอก็ยกเท้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวอีกครั้ง เพื่อที่จะเหยียบไปที่ผนึกที่ทางเข้าหุบเขา แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ใต้เท้าของเธอเลย และร่างของเฉิงเหรียญก็โคลงเคง และเธอก็เกือบจะตกลงไป ใบหน้าของเธอก็ซีดลงอย่างกระทันหัน ผนึกได้หายไปแล้วงั้นเหรอ นั่นหมายความว่าอะไร พวกเรารีบลงไปกันเถอะ ขณะที่เธอพูดแสงสีเงินก็แวบขึ้นบนร่างกายของเธอ และเธอก็ลอยลงไปในหุบเขา เฉียงจ้านไม่กล้าที่จะรอช้า และรีบพาคนในเผ่าของเขาและติดตามเฉิงเหลียนเข้าไปในหุบเขา 10 นาทีต่อมา เมื่อไปถึงถ้ำที่ลูกแก้วหินระเบิดก็พบกับคนสองคน นอนหมดสติอยู่บนพื้น ตอนนี้ทั้งหลานเก๋อและฟาหัวดูเศร้าหมองทั้งคู่ เสื้อผ้าของพวกเขาฉีกขาดไปหลายแห่ง พวกเขาไม่เพียงแต่ปกคลุมด้วยฝุ่นเท่านั้น แต่ยังมีรอยขีดข่วนมากมายบนร่างกายอีกด้วย พวกเขาหมดสติอย่างเห็นได้ชัด เฉิงเหลียนมองดูพวกเขาทั้งสองและพูดโดยไม่ลังเลว่า ค้นตัวพวกเขา เสียงจ้านหัวเราะและพูดว่าฮ่าฮ่า ในที่สุดสองคนนี้ก็พบกับจุดจบแล้ว เขาเข้าไปหาหลานเก๋อโดยไม่ลังเล จับไปที่น่องของเขาและยกเขาขึ้นเขย่าเขาอย่างแรง พยายามเขย่าทุกอย่างบนร่างกายของเขาให้หลุดออกมา และชาวเผ่าอีกสองคนก็ไปค้นหาฟาหัวด้วย หลานเก๋อสั่นสะท้านอยู่นาน แต่ก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาเสียงจ้านยกมือขึ้นและฉีกเสื้อผ้าของเขาออก เผยเห็นร่างกายส่วนบนที่มีรูปร่างแทบจะสมบูรณ์แบบ เอาละพอได้แล้ว ใบหน้าอันงดงามของเฉิงเหลียนแดงก่ำและเธอก็รีบหยุดเฉียงจ้าน ที่กำลังจะฉีกกางเกงของหลานเก๋อ จากนั้นเฉียงจ้านจึงถอดสร้อยข้อมือเก็บของออกจากข้อมือของหลานเก๋อด้วยความผิดหวังได้ส่งให้กับเฉิงเหลียน ในอีกด้านหนึ่งก็ไม่พบสิ่งใดเลยในฟาหัว ฟาหัวไปที่เกาะคนเดียวและไม่ได้เอาอะไรมาด้วยเลย อาณาจักรแห่งกฎไม่มีความสามารถเหมือนกับอาณาจักรเงินครามในการใช้ความคุ้นเคยกับธาตุต่างๆ เพื่อสร้างเครื่องมือการจัดเก็บข้อมูลเช่นกำไลข้อมือ เฉิงเหลียนหรี่ตาลงเล็กน้อย พร้อมกับแสงสีเงินที่ส่องประกายในมือ และมุ่งความสนใจไปที่การรับรู้สถานการณ์ภายในสร้อยข้อมือการเก็บของของหลานเก๋อเหตุผลที่ตระกูลดอกบัวเงินสามารถกลายเป็นหนึ่งในสามตระกูลหลักในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ก็เพราะว่าพวกเขาเชี่ยวชาญความลึกลับของอวกาศ แม้ว่าสร้อยข้อมือการจัดเก็บนี้จะมีข้อจำกัดที่ตั้งไว้โดยหลานเก๋อเอง แต่การนำบางสิ่งออกมาจากมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากเป็นเพียงการสอดแนมทักษะของเธอก็เพียงพอที่จะทำได้ หลังจากนั้นครู่หนึ่งเธอก็ขมวดคิ้วและส่ายหัวไม่มีอะไรงั้นเหรอ เสียงจ้านถามด้วยความสงสัย เฉิงเหลียนกล่าวว่า มีแต่เป็นของจีปาถะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และไม่มีอะไรที่คล้ายกับไข่มุกไร้เทียมทานเลย เป็นเรื่องแปลกจริงๆที่แม้แต่พลังงานทั้งหมดก็หายไปในเวลานี้ ความรู้สึกแปลกๆก่อนหน้านี้ค่อนข้างแปลก ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นภาพลวงตาที่เจ็ดไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ด้วย เสียงจ้านพูดอย่างไม่พอใจว่าข้ารู้แล้ว ข้าเดินทางมาไกลถึงที่นี่ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย มันเสียเวลาจริงๆ เฉิงเหลียนแสดงสีหน้าสับสน เขาเดินไปหาฟาหัวและหลานเก๋อ แล้วนั่งลงข้างๆพวกเขาและสังเกตพวกเขาทั้งสองอย่างชัดเจน ทั้งสองคนหากตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว หลานเก๋อดูหล่อกว่าแต่ฟาหัว มีอุปนิสัยที่พิเศษกว่าก็อาจกล่าวได้ว่า แต่ละคนก็มีจุดแข็งของตัวเอง เมื่อเห็นร่างกายส่วนบนอันเปลือยเปล่าของหลานเก๋อในระยะใกล้ ใบหน้าอันงดงามของเฉิงเหลียนก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงอีกครั้ง หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเธอก็ยังยื่นมืออันเรียวยาวของเธอออกมาและวางไว้บนข้อมือของชายทั้งสอง เธอรู้สึกเสมอว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เรียบง่ายอย่างนั้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวจะไม่มีอยู่ บันทึกเกี่ยวกับไข่มุกเจ็ดศักดิ์สิทธิ์ในสามอาณาจักรมนุษย์นั้นไม่ค่อยชัดเจนและบันทึกในอาณาจักรปีศาจนั้นก็เป็นความลับมาก เธอไม่สามารถละทิ้งโอกาสใดๆในการค้นหาสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ได้ เมื่อตรวจชีพจรที่ข้อมือของเขา เธอรู้สึกได้ทันทีว่าชีพจรของฝาหัวคงที่และแข็งแกร่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารากฐานของเขามีความมั่นคงมาก พลังศักดิ์สิทธิ์อันเป็นเอกลักษณ์ของอาณาจักรแห่งกฎมีความหนาแน่นและแข็งแกร่งมาก จนยากที่จะจินตนาการได้ว่าเขาจะสามารถฝึกฝนไปถึงระดับนี้ในวัยนี้ แต่ทว่าชีพจรของหลานเก๋อเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปดูเหมือนว่าจะมีพลังกระโดดอยู่ในร่างกายของเขา ความผันผวนของพลังงานบางครั้งก็รุนแรง บางครั้งก็อ่อนแอแต่ดูเหมือนว่าจะดำเนินตามรูปแบบพิเศษเช่นเดียวกับกระแสน้ำ บางครั้งก็พุ่งสูงและบางครั้งก็จางหายไปในพริบตา อาเหรียญอย่าทำให้มือของเจ้าสกปรกเลย เสียงจ้านมาหาเธอด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่กล้าที่จะหยุดเธอ เฉิงเหรียญดึงมือของเธอออกยืนขึ้นส่ายหัว และพูดกับตัวเองว่า เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอที่ว่าไม่มีอะไรเลย เธอไม่พบอะไรจากความผันผวนของพลังงานของคนทั้งสองคนเลย งั้นก็ฆ่าพวกเขาทั้งสองคนเสียดีไหม เสียงจ้านยิ้มและมองดูหลานเก๋อด้วยความตั้งใจที่ไม่ดี จบจนบัดนี้ เขายังคงมีกลิ่นไหม้และเขายังมีความเกลียดชังต่อหลานเก๋อมากอีกด้วย หยุดสร้างปัญหาได้แล้ว อาณาจักรของมนุษย์ทั้งสามนี้อ่อนแออยู่แล้ว และพวกเราก็มีข้อตกลงกัน พาพวกเขากลับไปกับเราแล้วขึ้นไป แค่วางพวกเขาไว้บนชายหาดก็พอ หลังจากที่เฉิงเหรียญให้คำสั่งแล้วชนเผ่าก็เข้ามา เพื่อพาฟาหัวและหลานเก๋อไปด้วยเสียงจ้านพูดอย่างโกรธๆว่าผู้ชายสองคนนี้ช่างโชคดีจริงๆ เอาเหรียญ เราลองตัดขาข้างหนึ่งของพวกเขาออกไปดูหน่อยดีไหม ฮ่าฮ่า จากนั้นเฉิงเหรียญก็มองไปที่เสียงจ้านด้วยความโกรธ เสียงจ้านก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกต่อไป เมื่อหลานเก๋อตื่นขึ้นมาอย่างมึนงง เขาก็รู้สึกไม่สบายตัวไปทั้งตัว ระหว่างที่นอนบาดเจ็บครั้งก่อนดูเหมือนว่า เขาจะฝันว่ามีอะไรสักอย่างเจาะเข้าไปในร่างกายของเขา เขาอยากจะดิ้นรนแต่เขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ไม่ว่าจะทำอย่างไร สิ่งที่แปลกยิ่งไปกว่านั้นคือเมื่อเฉิงเหรียญและเสียงจ้านมาถึงพร้อมกับสมาชิกชนเผ่าของพวกเขา เขาสามารถได้ยินทุกอย่างและเขายังรู้ด้วยซ้ำว่าเสียงจ้านฉีกเสื้อผ้าของเขาเมื่อใด แต่เขาก็ไม่สามารถลืมตาขึ้นมาได้แม้ว่าจะพยายามควบคุมตัวเองมากเพียงใดก็ตาม ไม่มีไข่มุกไร้เทียมทานงั้นเหรอ เขาได้ยินสิ่งนี้จากบทสนทนาระหว่างเฉิงเหรียญและเสียงจ้าน และเขาก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรอีกเลย หลังจากนั้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ